สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูสวนทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ อาการ มันมีแบบว่า ใบเป็นจุดเหลืองๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เวลาเช็คว่ามันเป็น โรคอะไรนั้น เราก็ต้องดูหลังใบด้วยนะครับ ดูหลังใบนะครับ อันนี้ จะบอกเพลี้ยหอยก็ ยังไม่เห็นนะตอนนี้ นะครับ หรือว่าเป็นระยะของการฟักตัวของเพลี้ยหอย จะต้องดูไปอีกรอบหนึ่งนะครับ คืออะไรเนี่ย มันคือตัวอะไรครับท่านผู้ชมครับไอ้ตัวนี้ เป็นแมลงครับ หรือว่า เดี๋ยวเราดูต่อไป เพลี้ยหอยมันก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับต้นนี้เคย ติดเพลี้ยหอยไปแล้วนะครับเราก็แก้แล้วก็ออกมาสมบูรณ์แล้ว แล้วดูอีกรอบหนึ่งนะครับมันจะมีปัญหานะ อันนี้มีปัญหาเยอะนะครับ ตัวหนึ่งก็คือเป็นพวกปลวกนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นปลวก นะ ที่โคนต้น สงสัยต้องแก้ทีละตัวแล้วครับว่าตกลงมันเกิดจากสาเหตุอะไร นะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ครับ จะบอกเพลี้ยหอยก็ไม่ใช่ ถ้าเพลี้ยหอยมันก็ต้องมีสิครับตัวมัน ข้างหลังอ่ะ นี่ไม่มี อันนี้ เป็นเพลี้ยหอยอะครับ แต่มันก็ไม่เด่นนะครับเดี๋ยวต้องฉีด สารชีวภัณฑ์เข้าไปนะครับอันนี้เพลี้ยหอยชัดเลย เนี่ย นะ เดี๋ยวต้องฉีดหลังใบนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็พายามาด้วย นะครับ ต้องรีบแก้นะครับถ้าเป็นเพลี้ยหอยนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหา มันจะลามไปหลายๆต้นนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาหมดเลยทั้งสวนนะครับต้องรีบกำจัดมันก่อนที่มันจะลามนะครับ อันนี้ก็ทั้งใบติดก็มี ตัวหนอนแน่ๆเลย ตกเฉยเลย นี่ครับท่านผู้ชม เป็นตัวหนอนชัดๆนะเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับเราใช้สารชีวภัณฑ์ในการกำจัด นะมันจะไม่อาจจะไม่ครอบคลุมถ้าเราไม่ได้ดูแล ทั้งวันหรือว่า ทุกๆสัปดาห์นะครับ นี่คือข้อเสียของการทำเกษตรแบบ ค่อนข้างที่จะออกอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีนะครับ ไปไหนละ รอดแล้ว เนี่ยอันนี้ก็คือตั๊กแตนนะเจอ นะครับ หนอนไปไหนละ รอดแล้วมัน อันนี้มันก็ขึ้นไปอีกนะเนี่ย นะครับต้องขออภัยด้วย ต้องใช้วิธีการนี้แหละ นะครับ แสดงว่าต้นนี้มีทั้งเพลี้ยหอยแล้วก็ มีทั้งที่เป็นหนอนนะครับใบติดลักษณะอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนอน นะ หนอนมันจะกินใบนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ชัดเลย นะครับ นะเราก็ใช้มือกำจัดนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละหนอน นะครับ ต้องขออภัยด้วยเราต้องกำจัด ใช้ยามันก็ตายอยู่ดี ถ้าเรากำจัดแบบนี้มันก็ได้ เนี่ย ต้นนี้น่าจะมีโรคหลายตัวฮะ ต้องแก้ทีละตัวแต่ละตัวนะครับ ต้นที่ดีก็ดีไปนะครับ ต้นที่มีปัญหาก็มีปัญหาไปต้องแก้ทีละตัวแต่ละตัว นะครับ ทำเกษตรก็อย่างนี้นะครับที่เจอตัวอะไร นี่ตัวนี้ คือตัวเอียงก็ ตัวอะไรวะเนี่ยงง ใครทราบมั้งเป็นตัวอะไรครับ ช่วยตอบมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราต้องกำจัดมัน ไม่รู้มีพิษต่อมือเราไหม ต้องหาอย่างอื่นนะครับใบ นี่แหละ มันหนีละมันรู้ว่ามีคนจะจัดการมัน หายไปละ ไปไหน ตกไปละ นี่ครับ อ๋อนี่อีกตัวนึง ไม่รู้ตัวอะไร วิ่งกระเดวกระเดวกระเดว ไปไหนแล้วครับ ศัตรูทุเรียนนี่เยอะมาก นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตกละ ลองไป ทุเรียนกันเลย มันคือตัวเอียง แต่เราต้องกำจัดมัน ทำไมใบติด โอ้ย ฉีดยาละต้องฉีดยา โอเคนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาต้นนี้ต่อนะครับเดี๋ยวการฉีดยาสารชีวพันธุ์นะครับ